เกิดมาทั้งทีมันก็ดีอยู่แต่เมื่อเป็นอีกสามร้อยปีก็ไม่มีใครจะเห็นใครเขาจะนึกใครเขาจะฝันเขาก็ลืมกันเหมือนตัวเล่น
เรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลพลูตาหลวงที่เคารพรักนะครับผมพันจ่าเอกวิษณุโตสมบัตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวง ประกาศประชาสัมพันธ์เชิญชวน ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ตำบลพลูตาหลวง เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ยังคงมีการระบาดกระจายไปทั่วประเทศ และพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เกิดมาทั้งทีมันก็มีแต่ทุกภัยวันนี้เคราะห์ดีลุกขึ้นพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรดีเคยพบชั่วเคยเห็นจนเคยเป็นดีเคยได้
จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวตำบลพลูตาหลวง ติดต่อลงทะเบียนขอรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ประชาชนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังได้แก่โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคอ้วน โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน สามารถลงทะเบียนจองคิวผ่าน ไลน์ Official หมอพร้อม ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอง ประชาชนทั่วไป ที่มีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี สามารถลงทะเบียนผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งดังนี้ ลงทะเบียนกับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวง ลงทะเบียนกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน อสมใกล้บ้านที่ท่านอาศัยอยู่ ลงทะเบียนผ่าน ไลน์ Official หมอพร้อมตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ทำบัตรใหม่ออนไลน์ โรงพยาบาลสัตหีบ กมสิบ ระบบจะมีการแจ้งเตือนฉีดวัคซีนอีกครั้งผ่าน ไลน์ Official หมอพร้อม ทั้งนี้เพื่อความรวดเร็วในการรับบริการ ทุกท่านจะเข้ารับการฉีดวัคซีน จะต้องดำเนินการให้ครบดังนี้ หนึ่ง เพิ่มเพื่อน ไลน์ Official หมอพร้อม กดลงทะเบียน และต้องเข้าเมนูบริการพิเศษ เพื่อจองคิวโรงพยาบาลสัตหีบ กมสิบ และทำบัตรออนไลน์ สอง ทำบัตรออนไลน์ของโรงพยาบาลสัตหีบ กมสิบ กรณีที่ยังไม่เคยเข้ารับการบริการทางโรงพยาบาล จึงประกาศประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกัน ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เชิญชวนลงทะเบียนด้วยความสมัครใจ อยากให้พี่น้องประชาชนได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อชุมชน เพื่อสังคม เพื่อตัวเอง เพื่อครอบครัว และเพื่อกลับมาใช้ชีวิตเหมือนดังเดิม ด้วยความปรารถนาดีจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวง
อนาคตเราไม่รู้ถึงไม่รู้ก็ต้องเดินไป จะกลัวไปใหญ่มันก็ล่วงไปตามเวลา
อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ผู้ที่ลงหมอพร้อมไว้นะครับ ลงหมอพร้อมไว้อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังที่ลงไปแล้ว ที่จะมีการฉีดวัคซีนนะครับ ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามวันเวลา ที่ท่านได้ลงนัดหมอพร้อมไว้นะครับ ที่โรงพยาบาลสัตหีบกมสิบนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรัง ที่ลงทะเบียนนัดตามวันเวลาหมอพร้อมให้ไปตามวันเวลานัดนะครับ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงพยาบาลสัตหีบกมสิบนะครับ จึงประกาศประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันด้วยความปรารถนาดีจากพันจ่าเอกวิษณุโตสมบัตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวง